สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นเคปชาญนะคะ ชายทะเลเคปชาญ บรรยากาศตอนใกล้ค่ำนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ บรรยากาศสวยมากเลย มาดูมาชมกับ KT นะคะ
เคปชาร์ลเป็นเมืองหาดเล็กๆค่ะเพื่อนๆ อยู่ทางตอนใต้ของเมืองนอร์ฟอร์กและเวอร์จิเนียบีชในรัฐเวอร์จิเนีย เป็นเมืองที่มีทัศนียภาพสวยงามมากค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ และอยากสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆ ช่วงนี้เป็นปลายซัมเมอร์แล้ว จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เพื่อรอชมพระอาทิตย์ตก ที่นี่มันสวยงามตระการตาแปลก ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ หาดทรายก็สวยด้วย ก่อนจะมาถึงเมืองนี้ต้องข้ามช่องแคบเวอร์จิเนีย ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามสะพานอุโมงค์ค่ะ เป็นสะพานอุโมงค์ที่ยาวโดยรวมถึง 28.3 กิโลเมตรเลย มี2อุโมงค์และสะพานขาหยั่งอีก1สะพานค่ะ แต่ละอุโมงค์จะยาวถึง 1.6 กิโลเมตร ใช้เวลาเกือบ 30 นาทีกว่าจะข้ามมาถึงฝั่งเมืองเคปชาร์ลได้ มันยาวมากๆเลยค่ะ ขณะที่รถวิ่งนี้เป็นคอมเพล็กซ์สะพานอุโมงค์ค่ะ ที่ยาวที่สุด 1 ใน 12 แห่งของโลก เป็นอุโมงค์ใต้ดินใต้ท้องทะเลค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเขาใช้เรือข้ามฟาก ข้ามไปยังเกาะเขาเรียกว่าเกาะชาวประมง ปัจจุบันก็ยังคงมีชื่อว่า The Fisherman Island ให้เห็นอยู่ เคปชาร์ลเป็นเมืองเล็กๆค่ะ บ้านเรือนก็ดูเรียบร้อย ไม่แออัด อากาศก็เย็นสบายๆบนชายหาดทรายขาวสะอาดมาก ยาวไม่ถึง1ไมล์เลยค่ะ และน้ำก็ตื้นๆ ทั้งนี้เป็นเพราะชายทะเลน้ำตื้น ไม่มีคลื่นลมแรง เนื่องจากอยู่ใกล้กับจุดบรรจบกันของมหาสมุทรแอตแลนติก บริเวณอ่าวเชสปีกที่มีแม่น้ำเจมส์กับแม่น้ำยอร์กไหลลงมารวมกัน เพื่อไหลลงสู่ทะเลมหาสมุทรแอตแลนติก ชายหาดที่เคปชาร์ลเป็นที่เดินเล่นพักผ่อนสบายๆ ชิลๆค่ะเพื่อนๆ ผู้คนมาที่นี่เป้าหมายก็คือส่วนมากจะรอชมพระอาทิตย์ตกค่ะ มันสวยแปลกจนน่าหลงใหลจริงๆ เหมาะกับการพาครอบครัว คู่รัก ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมชมจริงๆ ทัศนียภาพสวยงามมากค่ะ เป็นชายหาดสาธารณะที่มีข้อห้ามของสถานที่เหมือนกัน น้ำทะเลก็เค็มค่ะเดินมาถึงตรงนี้จะเห็นป้ายบอกว่า The Chesapeake Bay Impact Crater มองออกไปไกลๆจะเป็นทะเลกว้าง มันมีสิ่งหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นป้ายบอกว่า The Chesapeake Bay Impact Crater เขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ปล่องกระแทกของอ่าว เห็นภาพแล้วก็งงๆ จากการศึกษาข้อมูลเชิงลึกพบว่าบริเวณนี้คืออ่าวเชสปีก เมื่อ 35 ล้านปีก่อน เคยมีภูเขาไฟที่นี่ และมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่มาก มีข้อมูลอย่างเป็นทางการของรัฐบอกไว้ว่า มีหลุมอุกาบาตที่เป็นปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่อยู่ใต้อ่าวนี้ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยาวถึง 85 กิโลเมตรเลยค่ะเพื่อนๆ และลึกถึง 1.3 กิโลเมตร เป็นหลุมขนาดใหญ่ ใหญ่กว่า ภูเขาไฟในประเทศถึง 3 เท่า และใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลกเลยทีเดียว มันเป็นปล่องภูเขาไฟที่ถูกฝังด้วยชั้นตะกอนของหินเบรกเซียค่ะ โดยคณะกรรมการควบคุมน้ำแห่งรัฐเวอร์จิเนีย และสมาคมภูมิศาสตร์แห่งชาติ ได้มีการสำรวจตรวจสอบเมื่อปี 1993 จากการเก็บเศษตัวอย่างเศษหิน ที่มีดินเหนียวหินปูนทรายเกาะ เศษหินนี้คือหินเบรกเซีย ปกคลุมปล่องภูเขาไฟอยู่ จากการศึกษาของนักธรณีวิทยา พบว่าผลของการมีปล่องภูเขาไฟใต้อ่าวนี้ ส่งผลกระทบต่อการทรุดตัวของแผ่นดินในละแวกนี้ด้วย การผันของแม่น้ำ การหยุดชะงักของชั้นหินอุ้มน้ำชายฝั่ง เกิดความไม่มั่นคงของผืนดินและที่ตั้งของอ่าวด้วย จะพบเห็นว่าอัตราการเพิ่มของระดับน้ำทะเล สูงขึ้น น้ำทะเลก็เค็มมากกว่าปกติถึง 1.5 เท่า อย่างไรก็ตามที่เคปชาร์ลบีชก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดมาแวะชมค่ะ นอกจากจะเดินบนชายหาดมองดูพระอาทิตย์ตกแล้ว ยังมีสถานที่อื่นๆที่น่าชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสกีน้ำ การเดินป่า การตีกอล์ฟ และอื่นๆอีกมากมาย นี่คือสาระของเคปชาร์ล เมืองทิวทัศน์สวย สงบและสันโดษ การได้มาผ่อนคลายและชมธรรมชาติ ชมพระอาทิตย์ตกก่อนเพลาพลบค่ำ ด้วยความสุขที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้ อีกทั้งได้รู้จักว่าการมีปล่องภูเขาไฟที่เกิดขึ้น หลายล้านปีใต้อ่าวเชสปีกนี้ คือสาระดีๆที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับสาระดีๆในต่างประเทศกับ KT คลิปหน้า สวัสดีค่ะ